สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีบ้านสู่สุคนส่งสาวน้ำบ้านนาเด้อจ้าป่าลุงมื้อนี้ก็มาเอาหน่อไม้เด้อจ้าป่าลุง เอาหน่อไม้อยู่ก็เด้อจ้าป่าลุง มีแตัวหน่อใหญ่ๆหน่อไม้ก็ได้ อืมไผเฮ็ดฮักนี่นะ
หืม
ไผพันนี่นะ
มันก็ถามลมสิ
ใช้ใช้แคบกันแคบกัน
สวัสดีพี่น้องนี่ นี่
อืม
สามสิบบาทเลย
มีแต่หน่อใหญ่ๆ
อืมเพื่อเพิ่นออก เพิ่งเอาหยอดทางนี้ก่อน
อ๋อแคบไปกันแคบไปกัน
บ่นั่นแหละ
ทำนั้นก็หายจะเป็นยังเหมือนกัน
อืม อยากมันเป็นยัง ท่านว่านอนเขาคันนะ เมื่อไปถ่ายเรามันก่อน พ่อป้าจะตัดต้มอีก เนี่ยนี่เนี่ยอันนี้เอาดีก่อน มันไปอยากงาม นี่เนาะ เอาสี่นี่บ่ สี่บ่รู้หาวะเบิ่งไอ้ก่อน
พอแล้ว
หืม พ่อบ่
เอาจักหน่อทาแม่น้ำดู
ฉันสิยอดกูถามเขายัง กูเป็นคนผู้ปาดแต่แต่ ฮึ ไป ง่าวันนี้จะไปดีพี่น้องกลับบ้าน อ่ะมันหักเองมัน อ่า
เพลงหน่อยมาเบิ่งพอซ่อมรถปะลุงเอ้ย ใส่ลูกใส่ ใส่ เออระวังตกเด้อ ไปไปนอนปะ หืม เอ้พอเปลี่ยนให้ก่อนให้มันแล้วก่อนนี่ สิแล้วแล้วนี่ ใช้ลูกให้แม่นั่งหันบ่ โอ้ แม่นั่งนะ มาเบิ่งหมอต้มหน่อไม้นี่ต้มแล้วหน่อไม้กะ หน่อไม้เลี้ยงเนาะต้มกินกับป่นกับแจ่วเนาะ มีแต่ไห้วันนี้ แม่ว่าสิหนี้โลกกะเพิ่นไห้ มื้อนี้ ซ้อมพอได้ขี่แก้กะปะลุงเอ้ย ถ้าบ่ซ้อมครับ บ่ได้ขี่ อันนี้ก็จ้างพี่สาวน้องหลีดมาลกน้ำจักสิได้ หน่อยได้หลายส่ำใดหากได้ดำอยู่ดอกมื้ออื่น เนาะเอาหาม เนาะ เลยไอ้ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู ปิ๊งปิ๊งก่อนบาทหนึ่ง มื้อนี้อารมณ์บ่ดีเด้อมื้อนี้เด้อ ให้พ่อพาไปบ่ ยันยันรถดูมาหามเฮ็ดดู เปลี่ยนสุกมันบ่ มันสิบ่ตีลังกาบุ่มบ่
บ่รับประกันเดะ
สิอยากให้แม่พามาเบิ่งหน่อไม้ไปไสเอาไปไสแท้เพิ่นอยากเบิ่งหน่อไม้นี่บ่ แม่นบ่มาหาอยากเบิ่งหน่อไม้บ่ เด้อหน่อไม้บักฮำลูก หน่อไม้บักฮำมีหลายหน่อ มาหาอยากได้อันนี้บ่ ดอกอันสั้นนี่บ่เอ้า เอ้า เออ ดอกอันสั้น ป๊อดถูกกอหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย กอหนึ่งกอหนึ่งนั่นนี่คือสีขาวเนาะ อ๋อที่อันนี้อันนี้ใหญ่นะคะเนาะ หน่อไม้ลูกหน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่ เออหน่อไม้ใหญ่ โดยลูก ไม้มังห้ำ อู้ มีแหนงมันอีกผู้แหนงมันกับผู้ ผู้ แหนงมัน มายังมายังมาลูกล่ะ เอาลองเบิ่งพี่ เดี๋ยวบักสีดาเนี่ยกันเบิ่งแม่สิให้ปลาลุงเบิ่งก่อน เป็นทุกงา โห สีดาหน่อยนะโหโห โห แมนเบิดเท่านี้ โอ้เริ่มหนังใหญ่เลย ใช่ เอาบ่บักสีดาบ่ อ่า มาไม่กัดให้ก่อนมา ฮะ เอาค่าข้อดอกแบบนี้เนื้ออ่อนๆ สามกอออกเบิดป่ะนี่ ยามฝนละบ่อึดบ่ต้องไปหาไก่ดอกไม่ใกล้ๆโม่ได้แต่ช่วงยามฝนยามแล้งแล้วไปซื้อเขาคือเก่า ก็พังเบิ่งปีนี้เนาะ ได้ซื้อเขาบ่ ยามแล้งคันเป็นอันนี้โอ้ยเฮาได้เงินหลายแล้ว หน่อไม้นี่เพิ่นมัก มักฝนมักน้ำฝน ใส่ลูกใส่หมกสีดำหำเด้ เอาปอกเอาให้เพิ่นน้อยหนึ่งอย่ามาคาคอเพิ่น ป้องกันไว้
อืม อืม
ใส่ลูกหน่อไม้อะนะลูกหน่อไม้ใหญ่
อืม
หน่อไม้ใหญ่แต่ตูดมันอะนะ ต้มก็ ต้มไว้
อืม
หึ หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ลูก โดย ไว้กิน
อืม
โอ้โหเนี่ยแนงมันอ่ะผู้ เพิ่นนอนพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ลงไปโลกะให้เด็กน้อยมาเผา ตื่นก็ขึ้นมาคือเก่า มันงอแงมันเนี่ย ว่าสิให้ย่าเอา ย่าบ่เอา มันหายร้ายแล้วอ่ะ ก็เลยเราลงโลกาต่อ เออเฮาหามื้อนั้นเด้ลูก อืมมาพี่มา ไปแน่มาหาแม่ดูบัดนี้ โอ้ย มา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  หาแม่มา ปูทางไหนทีมงานโลกา เด้มืดฝนมาเลย จ้างได้พี่น้องแม่ยายน้องเนยก็บอกว่าจ้าง เห็นแต่พอน้องหวีดมาแล้วก็ ฟัง ฟังได้นั่นพี่สาวน้องหวีดเพิ่นมาลกการับจ้างให้ได้สิบกว่ามัดนี่แหละ เพิ่นก็ไป ดำก็ อืมอยู่ดอกใครก็ลุกอยู่ดอก ใช่ลูก มาพี่ โอ้ยมะเขือนี่โพดโพมันดกพี่น้องเอ้ยถ้ามันนั่นสุกใส่ตำมะหุ่ง โอ้ เขือคน หรือว่ามะเขือเอิกนั่นเอง เด้เด้นี่ทางนี้ ฮะ มะเขือเอิกหรือมะเขือเอิกอันนี้มันได้ใส่ตำมะหุ่ง ใส่ตำมะหุ่ง โดยยังบ้านสุกหรือมันยังน้อย โดนไอ้ดอกซาเล้งก็ซ่อมได้แล้วซ่อมแล้วแหละเปลี่ยนใส่แล้วก็เปลี่ยน สกมัน พอได้ขี่ พาแกเด็กน้อยไปซื้อขนม หลังจากที่ขึ้น จาก การโลกาดำนาพอได้ให้เขาขี่ขึ้นไปนำกัน ลำไยเฮาก็ปรุงใบใหม่แล้วลำไยก็ แน่ฝนผ่นมาแล้วบัดนี้ ปลอกปอกแตกลงมาแล้วเด้ปรุงกำลังปรุงใบใหม่ ลำไย โดยเอาเบิ่งมาหุงอะพอปะเบิ่งมาหุงอะพอเนาะพาปลาลุงมาเบิ่งเนาะ มาหุง เด้ จักหมากันนะอุ้ยหล่นแหละปลาลุงเอ้ย จักมันเป็นแล้วใดอันนี้นะหล่นอีกแล้วมาหุงพอหันน่ะสิบ่ได้กินเนาะอันนั้นบัดนี้ พุ่นน่ะ มีแต่มันหล่น ว่าสิจับเพิ่นว่าหล่นโอ้ยแต่เสียดายเนาะมาจอบเช้าจอบแลงแห้งกะหล่นจักสิเฮ็ดจั่งใดตอกเหล็กตะปูก็ตอกแล้วนี่นะตะปูไขว้กันอยู่เหลือแต่สินขาดเท่านั้นแหละสิเอามานุ่งให้บัดนี้เออมีแต่มันหล่นลูกโอ้ยปะมืดฝนแล้วปะขึ้นเฮือนปะฝนปลอกปอกแปกมาแล้วปะโอ้ถอยทางใดแน่ถอยน้องเนยก็อยู่แจ้หนึ่งดอกกับเข็มลกน้ำกันพวกสาวอ้อยน่ะใส่หมวกนะเพิ่นนี่บ่ยอมนอนนอนนะลูกแม่สิไปหาลูกกะได้บ่ห้ามนอนนะนอนเด้อเออนอนรู้จักความเด้อเออคือนอนจ้ะอุ้ยจะมาหูจักความแท้บัดนี้โอ้ยหูจักเวียกหูจักงานแนวนี้นะแม่ลูกผู้ชายเฮ้ยเนาะอ่ะขึ้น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 บัดนี้เออให้แม่อุ้มขึ้นบ่นอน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 อย่าพักอย่าพักอย่าพักยันเสือกัดยันเสือนอนเด้อแม่สิไปโลกะเด้อห้ามนอนหลุดเด้อห้ามนอนเฮิงเด้อให้แม่โลกะจากสิบเช้ามัดจังจังตื่นเด้อให้เอิญเนยมาเผาก็เอิญอาชามาเผาเด้อโอเคบ่โอเคเนาะห้ามนอนจากชั่วโมงสองชั่วโมงเด้ออย่างนอนก็ชั่วโมงนิดๆนี่แหละบางเทื่อก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่อารมณ์หลับแล้วบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเป็นตาสั่งคือหยังนี่พาเพิ่นนอนแต่ยังถอดหมวกให้เพิ่นตอนนั้นตอนนั้นบ่อยากให้ถอดนอนเด้อลูกเด้อนอนหลับฝันดีพ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมบ่ได้ดูดดอกนมกะหลับแล้วพอมือยังค้ำไว้อ่อนลงแล้วอ่อนลงแล้ว